สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ 3 มกราคม 2563 จากการให้สัมภาษณ์ ของท่านดร.ทักษิณชินวัตร ก็ดีท่าน อดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตร ก็ดี เสียงวิพากษ์วิจารณ์ ในทางที่ดี ในการรับฟังความคิดเห็น ของบุคคลที่เคยเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศไทย ออกมาให้ความคิดเห็นวิธีการแก้ไขปัญหาโควิด -19 และวิธีการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ ของชาติบ้านเมือง ผมว่าถ้ามองด้วยความเป็นธรรม เปิดใจกว้างนะครับ ไม่ผูกขาดความคิดว่ารัฐบาลชุดนี้ถูกต้องอย่างเดียว เป็นสิ่งที่ดีอย่างยิ่ง ที่มีคนมาวิพากษ์วิจารณ์ ต้องรับฟังครับ การปิดร้านค้า ในระลอกสองซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้น เป็นสิ่งที่กระทบต่อเศรษฐกิจของชาติบ้านเมืองเป็นอย่างยิ่ง ร้านขายอาหารร้านเล็กๆน้อยๆ ที่พอจะลืมตาอ้าปากได้ พอโควิด -19 ระบาดในระลอกใหม่ ทำให้มีการตื่นผวาจะล้มละลายจะปิดกิจการจะผูกคอตายกันลักษณะอย่างนั้น การเปิดโอกาสป้องกันไม่ใช่ควบคุมทำควบคู่กันไปจะทำให้เศรษฐกิจของเมืองไทย ไปรอดนี่คือความคิดเห็นของท่าน นายกรัฐมนตรีทั้งสองท่าน แต่ก็ยังมีสุนัขรับใช้ครับหรือหมารับใช้ ทางฝ่ายเผด็จการ ทำตัวเป็นผู้แทนราษฎรซะด้วยสิครับ ไม่ว่าผู้หญิงเมื่อวานผมจัดการไปแล้ว วันนี้ผมอ่านข้อความที่โอหังยโสไม่รู้ที่ต่ำที่สูงไม่รู้ว่าตัวเองคืออะไร ทั้งๆที่ตัวเองเนี่ยเคยมีคดีความมีคำพิพากษาอะไรมากมาย พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทกำลังยื่นต่อ ศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยความเป็นสมาชิกภาพของสสคนนั้น ผมก็ไม่อยากเอ่ยชื่อครับเสียเวลารายการคุยกับอดิศรเพราะสสท่านนี้ทำให้สภาผู้แทนราษฎรต่ำสุดมาไม่เหมาะสมที่จะดำรงตนเป็นผู้แทนราษฎร จึงขอฝากพี่น้องชาวหลักสี่ครับได้พิจารณาบทบาทผู้แทนราษฎรของท่าน มาวิพากษ์วิจารณ์จนเกินเลย นายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร และท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรถูกรัฐประหาร ถูกทหารรัฐประหารครับ ทักษิณชินวัตรถูกยึดทรัพย์ไป 65,000 ล้าน ท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรศาลยังไม่พิพากษายังไม่พิพากษาก็ยึดทรัพย์ยิ่งลักษณ์ไปถึง 35,000 ล้านเพราะฉะนั้น ผมว่าสสแถวแถวเขตหลักสี่นี่ ชัดปากนะครับปิดปากหน่อยแผ่นดินจะสูงขึ้นครับขอบคุณครับ